ซื้อแหวนให้แฟนในงบไม่เกิน 5,000 บาทค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะแหวนมั่นนะคะแหวนวันเกิดนะคะครบรอบหรือว่าเทศกาลวาเลนไทน์ต่างๆนะคะที่จะมอบให้คนที่เรารักนะคะวันนี้พี่เอ็มก็จะมีแหวนหัวใจน่ารักแบบนี้นะคะเป็นแหวนทองคำแท้ 96.5% นะคะสามารถซื้อขายจำนำได้ค่ะมีหลายไซส์เลยนะคะตั้งแต่เบอร์ 50 จนถึงเบอร์ 58 เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อให้คุณแฟนนะคะก็สามารถทักเข้ามาที่ Line @วิริยะ 2002 ได้นะคะจะซื้อสดก็ได้นะคะหรือว่าจะออมทองก็ได้นะคะออมทองเริ่มต้นแค่200 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะกำเงินมา 5,000 นะคะมีทอนให้นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะราคาซื้อสดจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะราคาณวันนี้นะคะก็คือวันที่ 25 มิถุนายนนะคะปี 2565 ค่ะถ้าสนใจนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามทางไลน์ได้เลยค่ะ